เป็ดตุ๋นเฮียเม้งนี่คือร้านเจ็ดสิบปีเจ้าเก่าแก่มากๆนะครับของนครปฐม
ครับ
แล้วพี่หมอโดมบอกว่าไม่เหมือนใครเลย
ไอ้เหี้ยวันนี้มันเหมือนทริปนี้เรามากับไกด์บุ๊กนครปฐมนี่ว่ะ
ไกด์บุ๊กไกด์บุ๊ก
นี่
สวัสดีครับ
เอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่บอกว่าให้วิวภาพก๋วยเตี๋ยวเป็ดอันนี้คืออะไร
คืออะไรอ่ะ
ดอกไม้จีน
อันนี้เหรอ
อ่าจำชัย
อ๋อ
พี่บอก
ดอกไม้จีนคือเนี้ยดอกไม้จีนโหแล้วดูอะไรดิจริงๆราดข้าวนี่จบเลยเนี่ย
ใช่ อะไรพาร์ทดูพาร์ทพาร์ท
อ๋อพาร์ทพาร์ท
พาร์ท
นี่ part นี้ต้องสั่งก่อนกี่รถมาเนี่ย
เฮ้ยพี่ดูเส้นบะหมี่ดิ
ใช่
จะไม่ให้ผมกินเส้นบะหมี่จริงเหรอ
อันนี้เขา
นี่มันมันต้องบะหมี่บะหมี่
เฮียครับอันนี้เขาเรียกว่าหมี่อะไรครับ
บะหมี่ป๊อกก็มี
หมี่เป๊าะ
หมี่เป๊าะ ถ้าพี่แนะนำนะ
เนี่ยเส้นเส้นน่ากินมากหุ้ย
แล้วผมผมเอาเส้นบะหมี่เนี่ยครับ
เอาน้ำหรือแห้ง
เอาผมเอาน้ำนี่น้ำหอมขนาดนี้คุณจะไว้
น้ำใช่ถูกต้อง
แต่สมมติพี่อ้นบะหมี่แล้วผมควรกินเส้นอะไรได้ได้
เส้นเล็ก
เฮ้ยผมเอาหมูหมูเด้งเลยครับ
แก้วใส่ครบเลยนะเอาสองชามเส้นเล็กกับบะหมี่
เป็ดเด้งหรือเปล่า
ใส่ให้ครบโอเคครับ
อันนี้เป็ดเด้งหรือเปล่า
คุณชิ่งเหรอ
กินมายี่สิบปีนะ
และและอะไรอะไรนี่น่าจะสั่งได้นะ
ครับ อะไรสั่งได้ไหมครับ
ได้ชอบขาปีกอะไรหัวหัวไม่เอากินยากมันจะเป็นพวกปีก
หัวไม่เอาครับเอาขาปีกรวมๆอะไรเงี้ยครับ
อ่าไปเกาเหลาอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะครับ
อ่า
ใส่น้ำไหมหรือแห้งๆได้สิครับ
น้ำอะไรใส่น้ำเลยครับ
เฮ้ยเฮียร้านนี้ป้ายการันตีเพียบเลย ทั้งตาเปิบ
ดูดิ
ถนัดสีเชล
โอ้ ทั้งหมดนะร้านนี้
ได้หมด
ความเป็นมามันยังไงพี่
ถ้าพี่ดูใน YouTube นะเคยมีคนเดียวที่มาแล้วแล้ว love ที่นี่มากเลยคือลุงอ้วนชวนหิวอะ
อ๋อลุง
ลุงอ้วน
ลุงอ้วนลุงอ้วนลุงอ้วน
อ้วน
คือลุงอ้วนอะมากินอะลุงอ้วนเขาสไตล์จีนอยู่แล้วอะแล้วยิ่งมาเจอเป็ดน้ำใสใส่ดอกไม้โหลุงอ้วนบอกว่าเนี่ยคือ
อ่า เลิฟ
the best ของเขา
เหรอ
สำหรับก๋วยเตี๋ยวเป็ด
เราเห็นป้ายเนี่ยผมบอกเลยว่าโอ้โหเป็ดเป็นแพ
ไม่นะเวลาเราเข้าร้านเราจะดูมันจะมีมวลบางอย่างที่บอกเราว่า
ถูกต้อง
ร้านเนี้ย
ว่าร้านนี้ ถูกต้อง
the best
นี่เป็นอีกร้านหนึ่งที่ถ้าไม่ใช่พี่หมอผมบอกเลยว่า
ไม่มีทางหาเจอ
เราคงไม่ได้มีเซนส์อะไรที่จะหาเจอได้นะครับ
ส่วนใหญ่อะ ทุกคนอะก็จะไปตามตามรีวิวตามกระแสที่ที่ไม่ใช่คน
อะไรสักอย่างหนึ่ง
local กินจริงๆอะถ้าคน
ครับผม
local น่าจะเป็นประมาณนึงอะ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่เป็นน้ำใสเนี่ยเราคงเคยเห็นหรือเปล่า
เราไปกินมาเดี๋ยวเป็นน้ำใส
ผมถึงว่าแม่งคุ้นๆก๋วยเตี๋ยวเป็ดน้ำใสเจ้านี้สุดยอดเหมือนกันครับ
ใช่ ที่ อันนั้นผมต้องพาพี่ไปมั่งว่ะถ้าเดี๋ยวเป็นน้ำใส
ส่วนใหญ่อะจินตนาการภาพเราพอเราพูดถึงสัตว์ปีกก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดอะไอ้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนี่ยภาพของเราแม่งคือเป็ดพะโล้ทั้งนั้นเลย
เป็ดพะโล้เป็ดพะโล้
เป็ดพะโล้
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็ดยาจีนอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันเนี้ยเดี๋ยวเวลากินนะอย่าเพิ่งปรุงนะพี่อยากให้ดูว่ามันมีสสารบางอย่างที่แม่งเป็นยาจีนหรือว่าที่อะไรมันอยู่ในนั้นอะ
หรอ
เออแล้วเราทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่พะโล้อะ
ใช่ อ่า
มันไม่ใช่
เอางี้เอางี้พี่ประวัติประมาณนี้เดี๋ยวผมรอชิม
รอชิม
อืม
เดี๋ยวเผื่อพี่อ้นเขาอยากจะไปเดินชมชมหน่อย
ต้มหน่อย
ไปดูไปดูอะไรนะมันจะมีพวกอ่าบิวช่วงช่วง
อ่าดูอะไรอะไรโอเค
ดิว
ล่างลูก
อาร์ต
ตลับลูกปืนมี
แป๊บนึงดดูดมาปะเนี่ย
ดูมาดูมาไหมเนี่ย
ดูดมาปะเนี่ยนี่สองคลิปแล้วนะสองสามคลิปแล้ว
เมื่อคืน เก็บงานมาเหรอเก็บงานมาเหรอ
เตรียมงานอ๋อฟื้นแล้วฟื้นแล้วตอนนี้ฟื้นแล้ว
ฝืนละ
เมื่อคืนไปเก็บงานมาเหรอ
มาฟื้นฟื้นแล้ว
คุณครับ
วันเนี้ย
วันนี้พี่หมอจะไม่กิน
พี่พี่ขอโอ้โหเอาจริงไหม อ๋อกูจุกตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว เครื่องดื่มมันอยู่ตรงนี้ กินไม่ไหวแล้ว
ก็คือแม่งคล้ายๆว่าตื่นมาแฮงก์อะ แต่คนแฮงก์กินอะไรไม่ลง
อืมแต่กินร้อนๆช่วยนะพี่
ฮะ
เดี๋ยวต้มบ้านสิงไหมต่อ เอาไหมต้มบ้านสิงถ้วยเดียวพอถ้วยเดียวพอ ขึ้นเลยฟื้นเลยนะ
จริงเหรอ
อืม
เอาให้เราผ่านจุดนี้กันไปก่อนดีกว่า
ทีละทีละจุดนะ
อ่านี่ดูด้วยตาก่อนลืมภาพก๋วยเตี๋ยวคำว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดไปแล้วใช่ไหม
ตอนนี้นะครับ ทุกคนดูน้ำก่อน
อยากนั่งฟังบ้างไง
น้ำเนี่ยคือมันไม่ใช่น้ำใสน้ำขาวเหมือนที่เราไปกินที่นี่พี่วงเวียนยี่สิบสอง
อืม
วงเวียนยี่สิบสองเนี่ยพี่คือ
ไม่
เข้าใจน้ำใส
น้ำขาวใสเลย
เขาเรียกว่าน้ำเชง
แล้วก็อันเนี้ยคือน้ำใสที่ไม่ใช่น้ำพะโล้
อันนี้คือน้ำยาน้ำยาจีน
น้ำยาจีนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอดมน้ำยาจีนหน่อยนะ
น้ำจีน
เฮียแค่ดมมาแจ๊บแม่งทะลุว่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวขอชิมหน่อยนะ
ยังไง
แล้วมึงคิดดูเมื่อกี้กูยืนอยู่หน้าหม้อผมยืนอยู่หน้าหม้อ
นี่เรียกว่าไอ้หน้าหม้อฮะหน้าหม้อ
ไม่ได้
ไม่ใช่ผมแน่ไม่ใช่ผมแน่
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคุณเงียบๆแผลคุณเยอะ
อืมคนเงียบๆคนเงียบ
โอเคโอเค
คุณจะไม่มีทางนึกรสชาติน้ำนี่ออกเลย
เปิดต่อม
ไม่มีทางเลยไม่มีทาง
ไม่มีทาง
แล้วมันมีความพริกไทยอ่ะเยาวพริกไทยเยาวราชอ่ะเออแม่งอยู่ใน
ใช่ พี่นิยามคำว่าพริกไทยทุกคนจะเก็ตเลยพริกไทยเยาวราชอ่ะ
ใช่ป่ะ
เอางี้นะ ผมสามารถนั่งซดน้ำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนหมดได้เลย
ขอซุปแยกได้ไหมพี่
ได้ก็มันเป็น
นี่ไง
นี่ไง
อ๋อ
เปิดต่อมด้วยสมุนไพรหน่อยจำไฉ
อันนี้ใช่ไหมครับ
จำไฉ
อันนี้ที่พี่บอกว่าไม่เหมือน
จำชายดอกไม้จีน
ไม่เหมือน
ใครเลย
ทุกคน
เราไม่เคยเห็นในก๋วยเตี๋ยวแน่
ทุกคนถั่วงอกทุกคนผักโรยนู่น แต่นี่ดอกไม้จีน
นี่ใส่ดอกไม้จีน
อ่า
คืออันนี้นะฮะ
feel เหมือนอาม่าทำต้มจืดที่บ้านแล้วก็ใส่
อืม ตอนผมดูด้วยตาเปล่าอะนึกว่ามันไม่มีรสชาติอะไรเลยแต่กลิ่นแม่งอันนี้สำคัญ
อ่า แม่งแล้วมันเสือกอยู่ในนี้แล้วมันเข้าจุ๊บหาย
เชื่อป่ะพี่ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญโหและต้นๆของในนี้เลย ที่แม่งทำให้ทุกอย่างต่างไปหมดเลย
อืม
นี่ครับ มาละ
สุดยอดฝีมือหรือเปล่า
วันนี้ผมสลับเลยเนี่ย อันนี้ผม
เดี๋ยวไปสั่งน้ำซุปให้นะ
ผมขอชิมเส้นก่อนนะ
ได้
อยากรู้ว่าเส้นมันยังไง
เฮ้ยเดี๋ยวนะคุณยังไม่พูดถึงเครื่องปรุงนะ ผมไม่เอาแล้ว
คือผม
คุณไม่เอาแล้ว
คือถ้าสังเกตอะผมอะจะไม่ค่อยชอบปรุงอะไรมากใช่ป่ะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมคาดว่าผมจะไม่ปรุงเลย
พริกกูก็ไม่เอา
ไม่เอา
เข้าเคลียร์เลยถ้าพริกไม่เอาเนี่ย
เผื่อน้ำมันแห้ง
เอางี้นะ ผมกินเส้นเล็กไปป่ะ คุณต้องกินเดี๋ยวนี้เลย
กูติดใหม่เลยอะ
เดี๋ยวนี้เท่านั้น
เท่านั้นนะเพราะฉะนั้นผมขอเปิดนะเปิดด้วย
เท่านั้น คุณจะนึกรสชาติน้ำซุปไม่ออกอะ ผมบอก
ไง
ฉีก
เฮียพามาแบบทุกที่แม่งต้องแบบ
ทุกกฎ บนโลก
ต้องฉีกแบบ
ทุกที่ที่คุณพาไปบนโลกนี้
เออ ที่ที่เราเคยกินมาเราไม่เคยกินน้ำซุปรสชาตินี้
อืม
ไม่เคย
ใช่ป่ะ
ไม่เคยถึงจะเป็นที่เขาบอกว่ายาจีนไม่ใช่ยาจีนที่
ไม่เคย
ไม่
จีนแท้ๆแบบนี้อันนี้คือยาจีน
อืม
ใช่
เห็นในหม้อเมื่อกี้แบบมันจะเป็นหม้อใหญ่แบบ
เออ เฮ้ยไอ้เหี้ยกูซดไปเรื่อยๆได้ว่ะ
ก็ผมถึงบอกไงผมสามารถซดน้ำซุปเนี่ยไปเรื่อยๆได้โดยที่ไม่ต้องกินอะไรเลยก็ได้แต่ว่าคุณครับ
แต่ว่านะ
คุณครับที่พี่หมอบอกว่าคุณต้องกินเส้นเล็ก
ผมเล็งเพราะว่า
อันนี้ไม่เกินจริงจ้ะ
เล็กหนากว่านิดนึงและนุ่มดูจากสายตา
อืม
ค่อยๆถอยออกมา <laughs> เส้นเล็กอร่อยยิบหาย
เป็นไงเป็นไง
ทุกอย่างมันเข้าไปอยู่ในเส้นเล็กได้ไง ทุกอย่างมันเข้าไปอยู่ได้ไงวะ
คือถ้าภาษาผมใช่ป่ะเส้นเล็กอร่อยสัตว์
ไอ้เหี้ยอยากกินเล็กแห้งแต่กลัวไม่ไหวปล่อยเลยแม่วันนี้แม่ อร่อยแค่ตรงนี้เลย
เส้นเล็กอร่อยสัตว์
โอ้โห
ใช่ป่ะ
พี่นี่แม่งคือแบบ
รู้ว่าเนี่ยพี่กินนี้มายี่สิบยี่สิบปีอ่ะ
เฮ้ยหรือว่า หรือว่าความพิเศษของยาจีนแม่งคือวิ่งเข้าไปในวัตถุได้
ใช่มันวิ่งเข้า
ก็ไอ้เหี้ย
รวดเร็ว
ออสโมซิสออสโมซิส
ถูกว่าพี่
หรือว่ามันไปเกาะอยู่อย่างเหนียวแน่นตรงเส้นมัน
ผมสงสัยเลยผมขอแบบแตะแบบยังไม่ต้องพูดอะไรนะเดี๋ยวอาจจะให้
เปาะนะเปาะนะ
อ่าปอด
คุณพูด เพราะว่าเล็กมันโดนวิ่งเข้าไปเร็วขนาดนั้นเปาะมันจะเป็นยังไงเพราะบะหมี่เป็ดอ่ะจะคู่กับบะหมี่เปาะ
จุ่มจุ่มจุ่มวะ
ได้ฮะคุณหมอคุณรอบคอบคุณรอบคอบ
อืมให้มันความร้อนหน่อย
คุณรอบคอบอยู่แล้ว
อ่าผมรู้
แต่เมื่อคืนผมผมผางนะ
ผมเคาะเล็ก
ใช่ป่ะ
บะหมี่มีเอกลักษณ์แต่ถ้าความเข้าความเข้า
แต่ผมขอ ผม ผมขอผมขอก่อนผมขอก่อน
บะหมี่มันมีความแป้งมันมีความไข่มากบแต่ถ้าอ่าแต่ถ้าแต่ถ้าเส้นเล็กอ่ะพี่มองว่ามันผสานมันเป็นมันเป็นเนื้อเดียวกัน
มีไข่มีไข่อ่ะพี่พูดถูก ผสาน
เอางี้ไม่แน่เดี๋ยวผมขอเพราะเมื่อกี้เขาไม่ได้คลุกไง
เฮ้ยบะหมี่เนี่ยผมว่าแม่งต้องปรุงเว้ยบะหมี่ต้องปรุง
ใช่ใช่
โอเคได้ได้ได้งั้นเดี๋ยวผมขอลองดูก่อนนะ
แต่ถ้าเล็กอย่ายุ่ง เพราะคุณไปสตาร์ทเล็กแล้วด้วยไง
อ่ะเป็นไงอยากรู้ feel
เส้นบะหมี่เปาะโคตรดีแต่ว่าอย่างที่พี่บอก
แม่งต้อง
เล็ก
แม่งต้อง
ปรุง
ต้องปรุง
โดนพริก
มันต้องมีน้ำ
อ้าว คุณจัดได้เลย
เนี่ยที่เนี่ยเอกลักษณ์ที่
เอาพริกน้ำพริกเหลืองจะเป็นสไตล์ของร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดจะเป็นพริกเหลืองเป็นหลัก
นะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่เอาน้ำมันนะผมเอาแค่พริกมัน
เอาแต่พริกอย่างเดียวเพราะมันเปรี้ยวอยู่แล้วและสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับก๋วยเตี๋ยวเป็ดคือพริกเผา
ถ้ามีบะหมี่ผมไม่พลาดครับผมไม่เอาพริกผมจะพริกเผาเป็นหลักก่อนครึมเข้าไปอย่างนี้
อ่า
แล้วเพื่อบูสต์เพื่อบูสต์
เอาพริกนี่ บูทนิดนึงระวังลมนะเดี๋ยวเข้าตาพี่หมอต้องไปบูทอีกกูเหี้ย
บูส
แต่ผมจะไม่เอาอย่างอื่นอย่างเช่นน้ำตาลหรือน้ำปลาเข้าไปยุ่ง
ห้ามเพราะว่าทุกอย่างมันอยู่ในนี้แล้ว
ทุกอย่างอยู่ในนี้แล้วครับ
มันถูกเค้นออกมาจากยาแล้ว
ทุกอย่างอยู่ในนี้แล้วครับ
นี่ฮะ เต็มเต็ม
ตาลอยแล้วคุณหมอคุณหมอตาลอยแล้ว
คุณหมอตาลอยเพราะว่าคุณหมอบอกเอ้ยวันนี้เราน่าจะไปทำอะไร
หมอรักษาหมาจะให้หมามารักษาหมอแล้วเหรอเนี่ยไอ้เหี้ยหมอแม่งแย่
ไอ้เหี้ย
อาการเป็นยังไงบอกหมาสิ
พาน้องพา
ไม่ต้องบอกหมอนะ
พาน้องมากินข้าวไอ้สัตว์เอ้ยไอ้ไอ้ก็คอแม่งจ่อตรงคอหอยเลย
เฮ้ยพี่น้ำนี่ช่วยพี่ได้ป่ะ
ไอ้ที่
เอาไปอึกเอาไปอึกเอาไปอึก
พี่โอเค
ผมขอชิมอีกทีนะ
พี่เราไม่มายาสิเมื่อเมื่อกี้เราซัดกันมาแล้วไงเรากินกันมา
ไอ้เหี้ย
ใส่แค่นี้เลยจบ
ยังไม่ชิมเนื้อเลยนะไอ้เหี้ยนี่วนอยู่เส้นเนี่ย
จบเลย นี่แม่ง
สิบนาทีแล้วเนี่ย
นี่แม่งวนอยู่แค่เส้นนะพี่อ่ะผมขอ move on ก่อน
อ่าไฮไลท์ละไฮไลท์
ไปไฮไลท์นะ
รู้ป่ะแต่เอาจริงๆนะพี่กินอ่ะพี่จะไม่ค่อยใส่พวกนี้เลยนะ
ว้าย น้องน้องถอดหมดแล้วแป๊บเดียวเอง
เปลือยเปลือย
คุณไปทำท่าไหนทำไมออกไปหมดเลย
แป๊บเดียวพี่บวชชีให้เลย เฮ้ย
ยังไง
จะบอกว่าไงดีวะมันคือไม่ใช่เป็ดพะโล้มันคือเป็ด
ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็ดตุ๋นยาจีน
ตุ๋นยาจีน ที่ทั้งเนื้อทั้งหนังทั้งทุกอย่างแม่งเข้าไปอยู่ในหนังในเนื้อในซีรีบัมในทุกอนูอะตอมของเป็ดหมดแล้ว
แต่ผมแปลกใจว่าไม่รู้น้ำที่ลวกเขามีปรุงอะไรเปล่าวะเพราะว่าเขาเอาเส้นเล็กไปลวกอะแล้วมันขึ้นมาเป็นกลิ่นยาจีนเลย
ใช่ ซุปเขาอะเขาเหมือนแบบพี่กินมาตลอดนะแล้วพี่สังเกตอะไอในหม้อที่มันข้นๆที่มันมีน้ำเป็ดเยอะๆอะเขาจะเอาอันนั้นก่อนแล้วถึงค่อยเอาซุปใส่เหมือนเติมหัวเชื้อข้นก่อน
อืม
อ่าโอเค
โอเค
แล้วแล้วเขาค่อยมาได
get
get เลย
ลูท
get เลย
ผม get ละ
มันคือน้ำที่ที่ถูกตุ๋นกับเป็ดมาแล้วอะเติม
โอเคมีกลิ่นเป็ดมีกลิ่นยาแน่
เราพลาดไม่ได้ครับผมขอไปที่เลือดเป็ดก่อนหนึ่งชิ้นครับ
เมื่อคืนเกือบได้กินเลือดหมอแล้วเหี้ยถ้าล้มไปตรงนั้นแม่งเลย
กูคิดในใจกูต้องมารักษาหมอไหมเนี่ย
เยอะ
เฮ้ย
ไฟนั้นไม่ต้องพาค้างแตกเลย
คุณต้องกินเนื้อเป็ดว่ะเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเหรอ
ใช่แล้วพี่จะเก็ตสิ่งที่ผมพูดเลยว่าทำไมเราถึงต้องกินเดี๋ยวนี้
ผมกำลังเลือกส่วนนะเพราะว่ากี้คุณกินน่องแล้ว
ได้จ้ะไม่เป็นไร นั่นแหละที่มันมีหนัง
ถ้าเนื้อหนาๆอย่างนี้ถ้าเป็นช่วงหน้าอก
นะ
ไอ้เหี้ยพี่ หนังแม่งโคตรหอม
แม่งหอมผมถึงบอกว่าทุกอย่างแม่งเข้าไปอยู่ในหนังในเนื้อดันแบบโอ้โห
คนเมืองอ่ะคนเมืองอ่ะ
นี่ฮะ เขาต้องปรุงแยกนะ
อืม
เล่นแล้วเล่นแล้วเหมือนเดิมครับ
แน่นอน
Database
นี่
ผมว่าอันเนี้ยจิ้มเป็ดโคตรอร่อย
ชัวร์อันนี้ของชัวร์ฮะ โอ้โหเป๊ะ
เข้าไปกวนนะ
เข้าไปใกล้ๆนิดนึง แล้วไปเลย
ลุย
โอ้โหเป๊ะ หันมายิ้มหันมายิ้มให้ทีนึงหันมายิ้มให้ทีนึง
บทจริง
นี่ไง ผมบอกแล้ว ยังไงก็ต้องถอด
นะ
เส้นเล็กอร่อยสัส
เส้นเล็กแม่งโหด
เส้นเล็กอร่อยมาก
หน่อไม้จีน
ตบด้วยสมุนไพร
ตัวแปรหน่อไม้จีนปะวะ
ใช่ไหม
นี่ไงที่ผมบอก
ใช่ป่าวะพี่
ที่ผมบอกตั้งแต่ทีแรกว่าตัวแปรแม่งคือกลิ่นดอกไม้จีนที่มันลงไปในน้ำซุปด้วย
เพราะหน่อไม้จีนเขาเขาจะต้มอยู่ในมันต้มอยู่ในนั้นหมดเลยอะแล้วเขาหยิบให้ทุกชามนะไม่ได้ตักขึ้นมาเจอไม่เจออะไรเงี้ย
เพื่อแสดงความอร่อยที่แท้จริงครับ
ยืนเขาคารวะอ่ะปึ๊บ จอกหนึ่งยืนขึ้นจอกหนึ่ง
แล้วก็นั่งลง
เอาพวงมาลัยปะเดี๋ยวไปซื้อให้ เดี๋ยวไปไหว้ตรงนั้น
กูไม่ได้มาขอข้ามาเขา
หน้าเตา ลองจิ้มยัง
เฮ้ย มันทุกอย่างว่ะพี่เอาตรงนะ เนี่ยจริงๆอ่ะเส้นบะหมี่ของผมอ่ะถ้าเป็นเส้นเปาะประมาณเนี้ยผมได้ละ
เส้นเปาะนี่นะถ้าเส้นเปาะอย่างนี้ผมชอบกินแห้ง
อ๋อ
นี่แห้งมันจะ
อ่าต้องแห้งต้องแห้ง
ต้องแห้งต้องแห้ง
เพราะ
เฮ้ยผมว่าพี่พี่ต้องกินเนื้อต้มบ้านสิงห์ว่ะพี่จะได้ตื่น
พี่ เหี้ย
เพราะคือตอนนี้ผมไม่ได้เอาเครื่องปรุงเครื่องปรุงอะไรไปงัดนะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยออกมาออกมาถ่าย ออกมาถ่ายรายการตอนแห้งเล่านี่แม่งเอ้ยกินแม่งเซ็กซ่า
เครื่องปรุงอะไรเอาไม่ขึ้นเหรอเหี้ยแม่งต้องเอาพริกเอาพริกงัดใช่
บ้านสิงห์ เอาพริกงัดแล้วดูเรากินกันหน้าตาอร่อยไอ้นี่จะตายแล้ว
แต่อยู่บ้านล่าเริงนะเมียจับไม่ได้นะ
จับไม่ได้ล่าเริง
กูมานครปฐมไม่ได้อีกแล้ว
โอ้ย
เข้ามาไทยหมดหน้าตายหมดเอ้า
ทำไง เฮียชิ้นนี้แม่งสุดตีน
ขอร้องอย่างเดียวอย่าไปเล่าให้เพื่อนพี่ฟังนะ
โอ้ส่งไลน์ไปแล้วเมื่อคืน ส่งให้ดูแล้วถึงข่าวถึงแล้ว
นะ
สุดตีนจริงว่ะเฮ้ย
สุดตีน อะไรอะไร
อันนี้ขา
เครื่องยนต์กลไกอะไรและตัวถัง มาหมด
อันนี้คัตตอมไหมพี่หรือว่าหรือว่า
คัตตัน
ไม่ไม่ไม่ใช่แดก
ฮอตลอดฮอตลอด
ฮอตลอด
ไม่ใช่ดอกไม้ประตูแจกันนะอะไรนะเมื่อกี้อะไรนะ
เครื่องยนต์กลไกอะไรและตัวถัง
เครื่องยนต์กลไกอะไรและตัวถัง ดอกไม้ประตูแจกันไม่ได้นะ ผมขอกินไอ้นี่ครบนะ
เฮ้ย ปีกปีกปีกเฮ้ยอย่าว่างวนงี้นะสี่ครึ่งลอยมานะ
โอ้ไม่ต่ำครับ
คือไม่ใช่สี่นะไม่กล้าพูดว่าสี่นะน้อยไป
อืม
สี่ครึ่งเต็มห้า
สี่ครึ่ง แล้ว
ผม
หมดอีกแล้ว
เนอะ
ผม ผมแนะนำนะให้คุณได้ลองกินเส้นเล็กสักครั้งหนึ่งของที่นี่
ครับเฮ้ยยังไม่ชิมหมูเด้งเลยไม่รู้ว่าที่นี่หมูทุบหรือหมูเด้ง
นี่จะบอกพิกัดเขาหน่อยนะตรงเนี้ยหลังโรงเรียนราชินี
ราชินี
เรียนราชินีบูรณะ
เอาราชินีโบราณอยู่หัวหัวของเข้ามาก็เจอเลยนะ
ใช่ใช่เนี่ย
อ้าวเหรอ
อยู่ใกล้ๆกับตลาดปฐมมงคล
ไม่ search ไม่เจอเหรอ search ชื่อร้านอ่ะ
มงก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจอไหม
ที่จอดรถมันจะหายากมันจะมันจะริมถนนไง
อ่า
ที่มันเต็ม
แบบมงก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ็ดสิบปี
แล้วเมื่อกี้พี่จอดได้ไงเมาเหรอเมาค้างเหรอไปจอดกลางถนนงั้น
อีล็อกประจำล็อกประจ
อ๋อเราประจำอยู่เพราะในเขาซีกับพี่หมอบอกนี่เขารู้
ประมาณนี้ประมาณนี้ของพี่หมอต้องประมาณนี้แหละ
ไอเด็กที่ร้านก็รู้เจ้าของร้านเมื่อคืน
ไอ้เจ้าของร้านเมื่อคืนก็รู้
ว่า ของพี่หมอประมาณไหน
เฮ้ย
คอ
สุดท้าย
พอ
นี่
หูยอันนี้แหละหมอชอบของจริง
แถวบ้าน แถวบ้านเรียก hardcore มาจุ่มไป
จุ่มไปจุ่มไปจุ่มไป
จุ่มจุ่ม ลำพู ไอ้ ไอ้ที่กูชอบตอนมึงเด้งอ่ะ หมี
อื้อหือ
นั่นคอเป็ดแม่งกินเลยแม่งกินมัน
เฮ้ยความอร่อยแม่ง โฟร์ เค
คอเป็ดพะโล้ อ่า
ผมอยากดูคุณเด้งว่ะ
ผมขอเอาผักเข้าไปบ้างนะวันนี้
ไม่ต้องครับ
อาจจะไปรบกวนอาจจะไปรบกวน
อืมไม่ต้องไม่ต้อง
รบกวนเหรอ ผมอะเวลาผมไปกินเตี๋ยวเป็ดจะชอบกินสั่งพวกอะไรเป็ดพวกคอเป็ดมากิน
อืม
คอเป็ดพะโล้กับคอเป็ดเนี่ย
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนใช่ไหม
ใช่ครับยังไงก็ไม่เหมือน
คอเป็ดพะโล้มันจะเหนียวเหนียวหน่อย
มันจะมีอะไรบางอย่างแต่ที่นี่คือสุดของที่สุดจริงๆครับคุณคุณต้องเก็บงานละ
ได้
ไหวป่ะ
ไหวอยู่แล้ว
เพราะว่า
อืม หมูหมู
สุดของมันคือคุณต้องเก็บงานว่ะเพราะไม่งั้นผมว่าเราจบ
อืม
ไม่สมบูรณ์ของสี่แจ๊บครึ่งผมโปรยคะแนนไปเลย
สี่ครึ่งเลยนะ
สี่ครึ่งครับเพราะว่ามันยูนิคมาก
สี่ครึ่ง
เออ
ทั้งน้ำทั้งเส้นทั้งตัวเป็ดทั้งกลิ่นมันทั้งสัมผัสทุกอย่างมัน
ผมถามอย่างนะเขารู้จักพี่ไหมเขาให้ผมมาก้อนขนาดนี้
ว่า
หรือว่า
สนิทสนิทกันสนิทกัน
สนิทกันให้มาขนาดนี้
อันนี้เลือดเป็ดหรือเลือดช้างอะ
อันนี้เลือดหมอไหมเนี่ย อืม
ไหวป่ะคุณไหวป่ะ
ไหวฮะโอ้ยของไม่มีพลาดอยู่แล้ว
คุณไหวนะไม่ไหวบอกไม่ไหวนะ ไม่ต้องฝืนคนดูนะไม่ฝืนคนดูนะ
เก็บงานเลยอ่ะ
มันไม่ได้ปริมาณเยอะด้วย
อ๋อ ชิ้นนี้ชิ้นนี้
นี่ถ้าเป็นพี่ปิ๊ดจะพูดคำว่า finale
Finale
ผมมันยิ่ง
สุดนะ จบเจ้านะ
เตรียมงานนะ
เฮียเอ้ยคุณ
ขอที่ขอที่นะ
คารวะเรียบร้อย
หนึ่งจอกคุณจะเก็บเลยไหม
ได้ครับเดี๋ยวผมเก็บหน่อยเพราะว่าสี่ครึ่งผมไม่อยากปล่อยให้มันคาราคาซังนะครับผม
อืม แล้วถ้าเป็นของกองกลางเนี่ยเดี๋ยวเราเคลียร์กันว่าใครจะเอา
เดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวเราเคลียร์กันทีหลัง
เดี๋ยวกองกลางเราเคลียร์เอา ดีไปหมดว่ะ
เฮ้ยแล้วทุกอย่างมันมันเปื่อยได้ที่พอดีมาก
อืม
ไม่รู้สิ
จริงๆแม่งสรุปได้เลยนะเนี่ย
ใครมา
ในจักรวาลมาเวลสัตว์ปีกที่พามาครบแล้วนะก๋วยเตี๋ยวไก่ครั้งที่แล้วใช่ไหมที่แบบแปลก
เป็ด
อันนี้อะไรสัตว์ปีก Channel
ๆอันนี้เป็ดสัตว์ปีก Channel
สัตว์ปีก Channel ไม่ใช่สปีด Channel นะทุกคนเดี๋ยวจะเข้าใจผิดสัตว์ปีก
สัตว์ปีก
Channel ทำรายการเกี่ยวกับหมูเห็ดเป็ดไก่
ใครกำลังจะตั้งชื่อช่องแล้วก็
อืม
คาดว่าน่าจะกินพวกเตี๋ยวไก่เตี๋ยวเป็ดอะไรเยอะๆเนี่ย
อ่า
เอาชื่อนี้ไปได้เลย
สัตว์ปีก Channel
สัตว์ปีก Channel แล้วก็
เผลอๆมา
เป็ดเปิดที่อะไรขี่อยู่บนรถไอ้จะ <laughs> ขี่บนรถแข่งก็ได้
ไอ้เหี้ยมาหาพี่หมอสองครั้งนี่แม่งเปิดช่วงให้แกสักหน่อยไหม
อืม
ไกด์บุ๊กประจำช่อง
ไกด์บุ๊กไกด์บุ๊กแล้วพี่จบ
เก็บงานหมดละโหแม่งเคลียร์ว่ะแม่งเคลียร์ว่ะ
ยอด
ไม่มีข้อกังขาครับ
อื้อหือดูกินกันน่าอร่อยมากเลยนะ
ไม่หรอกกินไม่เข้าอ่ะแท้งเหรอ
ฮะ เราก็ไม่ฝืนคนดูไง
สรุปอีกครั้งคือสี่เจ็บครึ่งหมายนี้ล็อกได้เลยหลังโรงเรียนราชินีนครปฐมหาที่จอดยากนิดนึงตลาดเลยนะพี่
ปฐมมงคล
ตลาดปฐมมงคล
เลยตลาดปฐมมงคลมา
เป็นอีกหมายหนึ่งที่ผมบอกว่าทุกคน
ควรมาลอง
ที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่นี่ไม่ต้องกลัว กลิ่นเหม็นสาบหรือมีกลิ่นเล็กน้อยคุณจะได้กลิ่นเฉพาะยาจีนและความหอมของกลิ่นเนื้อเป็ดเท่านั้น
นอกจากกินเป็ดก็ได้กินเหล้าที่ออกมาจากลมหายใจ
เหี้ยละมุดอยู่นี่ละมุด
ผมขอขอบคุณพี่หมอครับ
ฮะ
ขอขอบคุณพี่หมอสำหรับหมายนี้
นะล็อกเป้าต้องมาโดนพลาดได้ไง
เป็ด เป็ดมีนาย
เป็ดวินัย
เป็ดมีนายครับผม
อันนี้เราปิดปิดได้เลยนะปิดได้เลย
อ่า
ผมไม่อยากพูดเลยครับขอกราบสวัสดีครับ
ผมขอลาไปเก็บของกองกลางก่อนเดี๋ยวเคลียร์เรื่องของกองกลางแป๊บนึง
เดี๋ยว
โอเค
เดี๋ยวพี่หมอชี้เป้าได้เลย
โอเค
ว่าใครจะแบ่งใครไป
เอารู้เรื่อง
อ่า โอเคโอเคแบ่งได้เลย
เครื่องยนต์กลไกอะไรและตัวถัง
ดอกไม้ประตูแจกัน
<laughs> ไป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 
ป่ะป่ะป่ะ
ครับผม